สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ลึกซึ้งที่สุดอย่างความรักและความไคร่กันค่ะ
หัวข้อที่ดูเหมือนจะเหมือนกัน แต่จริงๆ แล้วมีเส้นบางๆ กั้นอยู่เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หลายคนสับสนว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นแรงๆในตอนแรก มันคือรักแท้หรือแค่แรงดึงดูดกันแน่
ความไคร่มักจะเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกครับ มันเหมือนไฟที่โชติช่วง แต่ก็มอดไว แล้วคุณคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนความไคร่ให้กลายเป็นความรักที่ยั่งยืนได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ ถ้าทั้งคู่พร้อมจะสื่อสารและสร้างความเชื่อไฟกันนอกเหนือจากแค่เรื่องบนเตียง
ความเชื่อใจนี่แหละครับ ที่เป็นรากฐานสำคัญที่ความไคร่เพียวๆให้ไม่ได้
ความไคร่เหมือนการวิ่ง100 เมตรค่ะ แต่ความรักเหมือนการวิ่งมาราธอนที่เราต้องใช้ความอดทน
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ แล้วถ้าเราหมดความตื่นเต้นล่ะ ความรักจะจืดจางไหม
ความตื่นเต้นอาจลดลง แต่ความสบายใจจะเพิ่มขึ้นค่ะ มันคือการเติบโตไปพร้อมๆกัน
หลายคู่เลิกกันเพราะคิดว่า หมดรัก แต่จริงๆ เขาแค่หมดความหลงหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ จุดเปลี่ยนนี้สำคัญมาก ใครก้าวผ่านความหลงไปสู่ความเมตตาได้ ก็จะรักกันได้นาน
ดังนั้นเราต้องหมั่นเติมความใส่ใจ ไม่ใช่แค่เติมความเร่าร้อนเพียงอย่างเดียว
การพูดคุยเรื่องความรู้สึกในทุกๆวัน คืออาวุธลับที่จะรักษาความรักไว้ค่ะ
ถ้าหาคำตอบได้ คุณจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ได้อย่างมั่นใจขึ้นครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ขอให้เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุข และเป็นตัวเองนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์ตอนนี้นะครับ ครั้งหน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไร อย่าลืมรอชม
ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน เจอกันใหม่ครับ